จากพวกเราได้ แล้วทำไมเราจะหาเงินจากโรงเรียนบ้างไม่ได้
โอ้ยร้องไห้เหมือน
เท่าที่เจนติดตามผลงานนะ
เออ
แต่พอมาดูเรื่องเนี้ยเราด้วยความที่แบบเป็น GDH อะ
เออ
GDH อะมึ
เขาสามารถทำให้
งก็ต้องรู้อยู่แล้วป่ะว่านักแสดงเขาสามารถดึงศักยภาพของนักแสดงคนคนนั้นออกมาได้อะ
ออกมาได้ แต่ว่าก็จะมีคำพูดหนึ่งที่มีอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนนั้นอะเหมือนเขาจะรู้หรือว่าเขารู้แล้วเขา
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง The Moment ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับช่อง
ซึ่ง
แล้วเราจะดึงทุกคลิปไม่ได้นะเจนซึ่งวันนี้เรามาทำอะไรคะ
<laughs> เอาเหรอ วันนี้นะคะเราจะมา reaction ค่ะที่เขาเรียกอะไรนะ
และ teaser ของซีรีส์เนาะเรื่องนึงก็คือเรื่องฉลาดเกมโกงนั่นเอง
teaser เรื่องเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่อง ฉลาดเกมโก ง
ซึ่งตัวละครใหม่ทั้งหมด reset ใหม่ทั้งหมดซึ่งเอาเล่าก่อนว่าตอนที่ดิฉันเคยไปดูที่ในโรงภาพยนตร์อะที่เป็นหนังอะกูรู้สึกว่ากูดูแล้วจิตกูตกมากตอนนั้นคือเหนื่อยกับการทำงานกลุ่มมั้งแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าหนังอะมันสื่อแบบว่าคือมันไม่ยุติธรรมอะรู้สึกว่าโลกนี้มันควรยุติธรรมใช่ปะแต่คือแบบคือในหนังแม่งสร้างมาว่าทำไมคนฉลาดกูต้องจ่ายเยอะอะไรเงี้ยโลกนี้มันแบบว่าอำนาจเงินอะมันคือสูงสุดอยู่แล้วอะไรเงี้ยอีเจนว่าไงความรู้สึกตอนนั้นที่ได้ดูจบหรือว่าอะไร
ใช่จ้ะ ใช่ เปล่าดูเพื่อความบันเทิงค่ะไม่ได้คิดอะไรเลยตอนนั้นดูเพื่อความบันเทิงแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
อ้าว แต่กูจิตตกเพราะตอนนั้นเหนื่ อยกับงาน
ผู้กำกับเก่งมากที่ทำให้ห้องสอบกลายเป็นสนามรบได้รู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยกำลังจะเกิดเรื่องแอคชั่นเกิดขึ้นแต่ไม่ใช่ค่ะมันคือการโกงข้อสอบซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีแหละค่ะทุกคนใช่
เออ ใช่ แล้วก็คิดได้เนาะไอการที่โกงข้อสอบโดยการตึง
ใช่ตึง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 อ่ะ
นี่ข้อกอข้อขอข้องอโอเค
ใช่ดังนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาดูใช่ค่ะดู
รี
teaser นะคะเรื่องฉลาดเกมโกง The Series นั่นซึ่ง
ฉลาดเกมโกง
GDH นะคะเอามาทำเป็นซีรีส์ค่ะโดยเรื่องนี้จะฉายทางไหนบ้างคะเจ๊
ก็จะมาเริ่มตอนแรกนะคะวันที่3สิงหาเนาะเวลา 20:15 นนะคะทางช่องวันแต่ถ้าจะดูออนไลน์ก็ดูใน VTV นะคะแต่ว่าเวลาจำไม่ได้ก็จำได้แค่นี้เอาไปแค่นี้ก่อนนะคะโอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยเนาะในการ react เกไป
ใช่ ไป
เธอชื่ออะไร
เราชื่อลิน
ลิลดาห้อง4/4ป่ะ
หรอ
ใช่
4/4 เฮ้ยเกีย
เราแบงค์ธนพลวิริยากุล
เอ้ยเกียใส่ตา
คนที่เธอมาแย่งทุเรียนฟรีด้วย
โอ้
โอ้ย
ย มึง
เอ้ย
ตอนแรกกูก็นึกว่ามาจีบกัน
มันจะจีบกัน
ไม่เธอชื่ออะไรอ่ะลิน
คืออะไรอ่ะ ลืม
เราชื่อตึ๊
ชื่อตืด
ดคนนี้มาแย่งทุนด้วย
แล้วแย่งทุนอะแล้วดูสายตาโคตรดีอ่ะ
สายตาแบบ
สายตากูต้องได้ทุนเนี้ยแหละกูต้องได้ จากภาพยนตร์ปรากฏการณ์ใช่
ใช่ปรากฏ
แกเป็นนักเรียนทุนใช่ปะแกต้องใช้เงินคนอื่น มาออกเงินค่าเรียนให้
เอาอีกแล้วอีเนี้ย
แกจะจ้างให้เรา ให้แกลอกข้อสอบเนี่ยนะ
คือกูโง่เว้ย แต่กูจ่ายได้
เอ้ย
หล่อจริง
part สอง part สอง
โรงเรียนแม่งโกงเราก่อนนะเว้ยพ่อเราต้องจ่ายค่าแป๊ะเจี๊ยให้ผอ.
นี่ไง
มันให้โอกาสที่ดีกับรินมากกว่านะลูก
อุ้ยคนนี้
โรงเรียนหาเงินจากพวกเราได้ แล้วทำไมเราจะหาเงินจากโรงเรียนบ้างไม่ได้
อุ้ยร้องไห้เหมือนตอนในนั้นเลยอะในภาพยนตร์
เราจะส่งคำตอบให้ทั้งหมด 13 วิชา เราคิดคนละ 30,000 บาท เราจะใช้นาฬิกาในห้องสอบเป็นตัวบอกคำตอบเข็มวินาทีเป็นตัวแทนก
เอาอีกแล้ว
อุ้ย
ขคง
เอ้ยเปลี่ยนใหม่ว่ะ
ถ้ามือขวาของเราขยับตอนที่เข็มวินาทีอยู่ที่เลขอะไรคำตอบก็คือข้อนั้น
โอ้โห
โอ้โห
ตรงนั้นน่ะทำอะไร
ผอ.จะยึดทุนเรียนฟรีของเธอ
ผอ.จะลงโทษพวกเราไม่ได้นะคะ
จะลองดูไหมว่าฉันทำได้หรือไม่ได้
โอ
เอ้
ยดูเดือด
อ
การโกงขั้นกว่า
การโกงคนระดับประเทศ
รู้จักการสอบแทนปะถ้าน้องทำจะมีลูกค้าอยู่เยอะเลย
อ่ะ ไอ้นั่นคนนี้
โกงข้อสอบมันได้เงินเยอะใช่ไหมลินแกสอนเราทำหน่อยดิ
อุ้ย
นี่
ลูกค้าตั้ง800คนจ่ายให้น้องคนละ50,000
พวกเราจะได้เงินหลัก10 ล้านเลยนะเว้ย
ที่พ่อยังยัดเงินให้ผมเข้าโรงเรียนได้เลยผมก็ทำอย่างที่พ่อทำไง
อุ้ย
อุ้ยเขาจะมีเรื่องครอบครัวเข้ามา
แต่โลกมันทำงานแบบนี้และระบบของมันก็เป็นแบบนี้ เป็นคนดีอ่ะมันอยู่ไม่รอดหรอก
โกง
นี่ยังไม่สำนึกอีกเหรอว่าตัวเองผิด
รู้เลยว่าทำไมจะไม่รู้อ่ะ
อุ้ยเจ้านายหนักมาก
เออเจ้านายหนักมากเลยอะ แต่ character โคตรเหมือนเดิมเลยอะ
แต่รู้ว่าตอนจบจะเปลี่ยนไหมอะไรอย่างเงี้ย
เจ๋งอะ
ก็จากที่ได้ดูตอนแรกนะคะก็คือจะรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนเดิมก็คือแบบว่า
เดี๋ยวกูลืม อืม
character เนี่ยทุกคนยังคง keep ไว้เหมือนเดิมนะจ๊ะแต่แค่ว่าเปลี่ยนตัวละครใหม่แค่นั้นเองเนาะเจเนาะเจรู้สึกเหมือนเจไหม
สายตา มึง ใช่ ยิ่ง ตัวที่ contrast ที่สุดคือกูรู้สึกว่าเจ้านายอ่ะเป็นเด็กใหม่กูรู้สึกว่าเขาคือเขาจะทำได้ไหมวะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็แบบว่าเป็นบททดสอบที่เข้มข้นอยู่เพราะว่าคนเก่าอ่ะทำได้แล้วคนเก่าก็เป็นนักแสดงที่แบบว่าแสดงมาหลายเรื่องแล้วแล้วก็แบบให้เจ้านายมารับบทแทนอะไรเงี้ยนนใช่ไหมอะไรเงี้ยกูก็เลยรู้สึกว่าแบบเขาจะทำได้ไหมวะเออเขาทำได้สายตาเขาโอเคว่ะคือกูไม่ได้มองแค่ความหล่อกูรู้สึกว่าเออเขาทำได้ดูจากสายตา
ใช่ อืมอืมอืม ใช่และ อืม ใช่ใช่ นนกุล ใช่ คือแบบเจ้านายอ่ะเขาไม่เคยเล่นละครมาก่อนแต่แบบว่าอาจจะเคยถ่าย
กูลุ้นเจ้านาย เออใช่
MV อะไรเงี้ยแต่ก็แบบว่ายังไม่ค่อยได้สื่อสารอารมณ์เท่าไหร่มั้งเท่าที่เจนติดตามผลงานนะ
เออโฆษณา เออ เออ
แต่พอมาดูเรื่องเนี้ยเราด้วยความที่แบบเป็น GDH อ่ะ
เออ
GDH อ่ะมึ
เขาสามารถทำให้เออ
งก็ต้องรู้อยู่แล้วป่ะว่านักแสดงเขาสามารถดึงศักยภาพของนักแสดงคนคนนั้นออกมาได้อ่ะ
ออกมาได้อะ
แล้วเมื่อกี้
โคตรเทพอะเออ
ใช่แล้วเมื่อกี้จากที่ดูตัวอย่างอ่ะคือแบบสุดมากมึงเห็นคำนั้นปะทำไมกูจะไม่รู้แบบ
เออ <laughs> ใช่
สุดมาก
เหมือนทะเลาะกับแม่เขาอะ
ใช่รู้สึกแบบอุ้ยรู้สึกชอบผู้กำกับรู้สึกชอบคนที่แบบสามารถดึง
เออ
character ของคนที่เป็นเจ้านายออกมาได้แล้วก็กลายเป็นแบรนด์ได้อ่ะ
เอาได้เออ แล้ว character ของทุกๆคนด้วยแต่ว่าที่เรามาพูดเจ้านายเพราะว่าเราไม่เคยเห็นเจ้านายเล่นการแสดงที่แบบว่า
เออ ใช่ไม่เคยมา
ในละครหรือว่าหนังที่ยาวใหญ่ขนาดนี้
ใช่อ่ะและอีกอย่างอะค่ะด้วยความที่เจ้านายแบบว่าเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะคือไม่เคยมาสัมผัสชีวิตของคนที่แบบว่าจนมาก่อนจนไม่มีทางเลือกอะจนถึงขั้นที่ต้องไปบอกกับลินอะที่มีฉากหนึ่งที่บอกกับลินว่าแบบว่าเฮ้ยแกสอนเราโกงหน่อยดิเพราะแบบถ้าการโกงมันทำให้กูได้ตังค์อะกูก็ต้องยอมโกงอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแบบว่าเหมือนเรื่องนี้มันก็สอนคล้ายๆกับภาพยนตร์เหมือนกันแหละเนาะว่าแบบว่า
เออ เออ <laughs> เออใช่ เออ เออใช่เพราะ เออ ใช่ เออ
ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับเงินอะไรประมาณเนี้ยเออใช่
เงินขึ้นอยู่กับเงินใช่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความฉลาดมันไม่ขึ้นทำไมถึงไม่ขึ้นอยู่กับศักยภาพอะกูโคตรงงเลยแต่ว่าก็จะมีคำพูดหนึ่งที่มีอาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนนั้นอะ
อืม อ่าอ่าอ่า
เหมือนเขาจะรู้หรือว่าเขารู้แล้วเขาเงียบหรือว่าอะไรสักอย่างนะไม่รู้ในเงื่อนงำของคำพูดนั้นอะที่อาจารย์เขาเดินมาพูดกับลิน
อ่าใช่
เนาะ ว่าแบบว่าที่
ฉันเอาผิดเธอได้นะ
ไม่ใช่ที่ฉันเอาผิดเธอได้นั่นคือการโกงแต่หมายถึงว่าตอนที่อยู่ในเหมือนหอประชุมใหญ่แล้วเหมือนเขาน่าจะมาเจอกันเพราะอะไรสักอย่างเขาบอกว่าฉันรู้นะว่าเธอทำอะไรหรือว่าอะไรสักอย่างอ่ะแล้วเขาบอกว่าที่เธอทำแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้การศึกษาเป็นแบบเนี้ยเพราะว่าพวกเธอทำแบบเนี้ยคือเขาเหมือนเขารู้แล้วว่ามีการกลโกงละ ข้อสอบระดับประเทศอะไรเงี้ยด้วยลินกับพัดเอ้ยด้วยลินกับแบงค์อะไรเงี้ย
อืม
พัดจะเป็นคนรวยอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งเกรซก็เหมือนกันเกรซที่รับบทด้วยนา
อืมอืม
นาใช่ไหม ก็ยังเป็นศักยภาพที่แบบรักแฟนอะไรเงี้ยถ้าดูจากมีช็อตหนึ่งที่เขาก็ยังนั่งตักกันคือแบบ character ทุกอย่างอ่ะโอ้โหเหมือนเดิมทุกอย่างเลยจ้ะแล้วก็คือแบบคนที่เจ้านายรับบทอ่ะที่เป็นอะไรนะ
แบงค์
แบงค์อ่ะ
ใช่
ที่เป็นแบงค์อ่ะก็จะแบบว่าทำอาชีพเดิมคือเหมือนแม่ซักรีดแล้วอะไรเงี้ยแม่ชีแกก็ป่วยด้วยนะอะไรเงี้ยนางสาร
ใช่ใช่ ใช่ อืม
แล้วลินก็เหมือนพ่ออ่ะเหมือนจะเป็นเหมือนเดิมก็คือเหมือนอยู่ในคือเหมือนอยู่ในพนักงานบริษัทและอยากให้ลูกอ่ะได้การศึกษาที่ดีแล้วก็ยัดเงินไปคือ
อืม
character ทุกอย่างแบบเหมือนเดิมแต่ว่าก็รู้สึกว่าแบบทุกอย่างก็ทำให้ยาวขึ้นอะไรเงี้ยทำ
อืม
ด้วยกลโกงชนิดใหม่ขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเจนมีรู้สึกอะไรอีกไหม
ใช่แล้วก็ ในเนี้ยมันจะต่างจากภาพยนตร์นิดนึงตรงที่ว่าภาพยนตร์อ่ะคือมันจะเล่าแคบก็ด้วยความที่แบบว่าระยะเวลามันสั้นเนาะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นซีรีส์มันสามารถขยายเวลาได้เราก็จะเห็นมุมมองของพัด
เออ เออ
ที่ทะเลาะกับพ่อเออใช่ซึ่งในภาพยนตร์อ่ะคือเราจะยังไม่เห็นในด้านของครอบครัวมากนักแล้วก็จะมีอีกด้านหนึ่งที่เหมือนแบบว่าผออ่ะพูดกับลินแบบเข้มมากซึ่งแต่ว่าในภาพยนตร์ก็ยังมีการยอมความกันอยู่เล็กน้อยแต่อันเนี้ยเจนคิดอยู่ว่าที่ผอพูดอ่ะบอกว่าแบบเธอจะลองดูไหมล่ะฉันสามารถเอาผิดเธอได้อะไรเงี้ยคำพูดเนี้ยเจนอาจคิดว่าซีรีส์อ่ะเขาอาจจะทำมาเพื่อให้เห็นว่าแบบว่า
ใช่ เรา อ่า อ่า อืม
อาจารย์ใหญ่อ่ะต้องการที่จะเอาผิดลินจริงๆ
อืม
หรือต้องการที่จะได้เงินปิดปาก เพื่อเอาเงินเข้าโรงเรียนอันนี้เจนแค่ตั้งไว้แต่เจนก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำจริงหรือเปล่านะคะแค่ตั้งไว้เพราะเจนแค่รู้สึกว่า
ไม่เกี่ยวกับ
ในตัวภาพยนตร์อ่ะผอยังยอมความอยู่เพราะด้วยความที่ว่าลินอ่ะเป็นคนที่แบบทำประโยชน์ให้กับโรงเรียนไงไปแข่งโอลิมปิกอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่า
อืม อ่า
ในซีรีส์อ่ะอาจารย์เขาดูแบบดูเข้มดูดุมากๆอ่ะก็เลยคิดว่า character เนี้ยที่มันปรับให้ดุขึ้นอ่ะมันต้องมีอะไร
อ่า ไม่แต่ว่า ในนั้นน่ะที่ฉันขอกระจ่างว่ามันอาจจะไม่ได้มีอะไรขนาดแบบว่าเรียกตำรวจมาจับเพราะการโกงข้อสอบมันไม่ได้ถึงขนาดผิดกฎหมายอ่ะแต่มันแค่แบบว่าเป็นผิดทางพฤติกรรมผิดทางแบบว่าคุณธรรมจริยธรรมอะไรเงี้ยผิดทางแบบว่ามึงก็รู้ว่าผิดแต่ว่ามันไม่ใช่
อืม อืมอืมอืม อืม
ต้องเขียนมาด้วยลายลักษณ์อักษรว่ามึงผิดแต่ก็ทุกคนก็ต้องรู้ว่าผิดเหมือนแซงคิวอะแซงคิวมันไม่ได้ผิดแบบกฎหมายที่ตำรวจมาจับแต่ว่ามันคือแบบมึงคือทุกคนควรรู้ไหมว่าแซงคิวคือมันเป็นพื้นฐานอะที่ทุกคนมันต้องรู้อะไรเงี้ย
อืมอืมอืม ใช่
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บไอ้คำพูดที่เจนพูดอะฉันแค่รู้สึกว่ามันหมายถึงแบบคือลินอะก็คือเสียน้ำตามากับการที่รู้ว่าพ่อก็ยัดเงินมหาศาลเพื่อแบบว่าก็กูฉลาดแล้วแล้วกูก็แบบสอบเข้ามาได้คือมันไม่ควรมาด้วยเพราะว่ากูต้องมายัดเงินอีกคืออะไรวะโคตรงงเลยอะไรเงี้ยกูเก็ตความรู้สึกเขานะเสร็จแล้วปุ๊บ
อืม
คือก็สุดท้ายก็คือคงอาจารย์ใหญ่คงจับได้เรื่องโกงซอกข้อสอบแล้วก็มาเถียงกันเรื่องการเอาผิดแต่ว่ามันจะมีคำน่าจะมีแค่แบบว่าต่อจากนั้นน่าจะมีแค่คำว่าไล่ออกกับไม่ไล่ออกแล้วก็เดี๋ยวก็เดือดร้อนที่พ่ออีกแล้วก็นู่นนี่นั่นอีกแล้วก็อีกคนนึงที่น่าสนใจก็คือนุ่นศิรพันธ์เป็นตัวละครที่แบบว่ามาเป็นผู้ว่าจ้างให้ไป
อืม
โกงข้อสอบระดับชาติระดับโอลิมปิกอะไรเงี้ยไปโกงข้อสอบระดับอะไรประมาณนี้นะแล้วก็มาแบบว่า ผู้ว่าจ้างก็จะให้มาเงินแบบหลักแสนแต่ละคนอะไรเงี้ย
อืมอืม
ก็ต่อหัวสมมติว่าไอเนี้ยอยากไปสอบข้อสอบเนี้ยก็ไอเนี้ยไปจ้างเหมือนคนเนี้ยเป็นแค่ตัวกลางนุ่นศิริพันธ์เป็นตัวกลางแล้วก็ไปเอาคนฉลาดอะไปทำ
อืม อืมอืม
ซึ่งดิฉันอะสัมผัสได้ว่ามันมีนะแต่ก็ไม่เคยจ้างแต่รู้สึกว่ามันมีแหละทำไมมันจะไม่มีทุกอย่างมันก็คือมีด้านมืดและด้านขาวอะ
อืม
ด้านขาวมึงก็อ่านหนังสือก็ตั้งใจไปสอบอะไรเงี้ยด้านดำมึงก็ไปใช้เงินอะมีเงินมากก็ใช้เงินมากอะไรเงี้ยอะแล้วเจมีอะไรอีกไหม
ก็ตัวละครอีกตัวหนึ่งที่เจนรู้สึกว่าน่าค้นหาก็คือเกรซ
อืม อืม
เพราะว่า
แต่ออกน้อยเนาะ
เกรซอะดูออกมาน้อยแต่ว่ามันจะมีฉากหนึ่งที่แบบว่านั่งร้องไห้อยู่ที่พื้น
เออ อ่า
แต่ก็อยากรู้ว่าสาเหตุที่เขาแบบนั่งร้องไห้อยู่ที่พื้นคืออะไรอะไรเงี้ยแล้วนานาเขาเป็นคนที่เล่นเล่นแล้วแบบอารมณ์เขาถึงจริงๆก็เลยแบบว่าอยากรู้ว่าเพราะอะไรนั้นเพราะอะไรเกรซถึงร้องไห้อะเออตัวละครที่เป็นเกรซอะเพราะว่าในภาพยนตร์คือเราจะเห็นแบบเกรซเป็นคนที่ทำให้ทุกคนแบบยิ้มใช่เพราะว่ามันกดดันจากหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยเกรซก็เลยจะเป็นตัวละครที่ทำให้ทุกคนรู้สึกสดใสขึ้นเออแต่พอดูซีรีส์ดูจากตัวอย่างเมื่อกี้แบบเกรซร้องไห้ก็เลยแบบร้องไห้เรื่องอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 ร่าเริงโคตรยิ้ม อาจจะกุ้มใจเรื่องเดิมปะในภาพยนตร์อะที่เรื่องถ้าเราไม่ได้สอบได้เกรด A อะไม่สามารถแสดงละครได้อะไรเงี้ยแต่กูรู้สึกว่าการในชีวิตจริงอะที่กูเคยรู้สึกว่าอยากจะสมัครเป็นนางรำนะแต่นะคือไม่ได้ตอนเด็กอะ
อืม เออ
กูก็ไม่เห็นเขาจะดูเกรดเลย <laughs> คือเรื่องดูจริงจังมากอะสวยก็เข้าไปแล้ว
เออใช่บางคนสวยอ่ะ บางคนสวยก็เอาแค่คนที่สวยเว้ยไม่ดูเกรด
ก็ไม่ได้ดูเกรดหรอกเรื่
แต่ว่าอันนี้เขาอาจจะแบบว่าเออถ้าคุณอยากเป็นไอถ้าคุณอยากเป็นแบบว่าคนที่โด่งดังอะไรอย่างงี้ป่ะเออการเรียนก็ต้องดีหน้าก็ต้องได้อะไรอย่างงี้ป่ะเขาก็อาจจะคิดอย่างนั้นเออใช่
องจริงจังมาก อยากเป็นไอดอล คุณเครียดเลยนะไอ้แล้วก็เรื่องร้องไห้อาจจะเป็นประเด็นนั้น
อ่าฮะ
แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่เจนพูดเรื่องที่เกี่ยวกับพัดทะเลาะกับพ่อที่รับไอรับบทอ่ะกูรู้สึกว่าแบบว่าถ้าเราดูแบบว่าในภาพยนตร์แต่เราจะพูดไปถึงภาพยนตร์เฉยๆนะคือแบบเราก็จะเห็นแค่เหมือนที่เจนพูด
ใช่ใช่ อ่า อืม
ว่าซีรีส์ทำให้กว้างขึ้นเพราะแค่ในภาพยนตร์อ่ะเราจะเห็นว่าแบบว่าตอนที่พัดทะเลาะ พัดอ่ะจะดีกับพ่อแค่แบบพ่อแม่ของพัดอ่ะเรียกเกตมาคุยแบบว่าทำให้ลูกอ่ะเรียนเก่งขึ้นนะจ๊ะแล้วก็ส่งทุกคนไปเรียนอังกฤษอะไรเงี้ยมันจบดู
อืม อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
happy ดีทุกคนแต่เหมือนแต่ตอนจบมันก็ไม่ได้
เออ
happy นะตอนจบเหมือนทุกอย่างมันโดนเปิดเผยเพราะ คนที่ชื่อแบงค์ใช่นั่นแหละ แต่ไม่รู้ใช่มันไม่ใช่ความฝันสุดท้ายโดนเรียกสอบอะไรเงี้ยก็
ใช่แต่ว่าทุกคนอะไม่ได้โดนเรียกเก็บคะแนนนะแต่แค่ว่าให้สอบใหม่เพราะว่าเหมือนรู้สึกว่าคนอะได้คะแนนเท่ากันเยอะเกินไป
อันนี้เจนรู้สึกเอ้ยอันเนี้ยรู้สึกว่าดูหนังมานานแล้วก็ถ้าอะไรเข้าใจผิดก็เข้าใจผิดนะแต่ฉันรู้สึกว่าทุกคนอ่ะโดนเรียกมาถามแบบสมมติไอ้นี่ก็เป็นตัวการที่จะไปโกงข้อสอบแล้ว
เออ อ่าใช่ใช่อันเนี้ยโดนเรียกสอบอยู่แล้ว
พวกเนี้ยที่แบบว่าจ้างเพื่อให้สองคนนี้คือแบงก์กับลินอะไป
อือฮึ อืม
โกงข้อสอบเขาก็จะเรียกรายชื่อพวกเนี้ยมาเคลียร์ว่ารู้จักนู่นนี่นั่นหรือเปล่าซึ่งคนคงตอบหรอกว่ารู้จักอะเขาคงตอบว่าไม่รู้จักแต่ลินเป็นคนที่ฉลาดมากถ้าเราขอวิเคราะห์ไปในภาพยนตร์ก่อนนะเพราะอันนี้ก็เราก็จะจบไปแล้วที่แบบว่าเขามาแบบว่าสมมติว่าสถานการณ์เนี้ยเกิดขึ้นเขาเคยสมมติแล้วแล้วให้ตอบยังไงโคตรแบบ
อืมอืม อืม ใช่ อ่า อืม เออใช่ใช่ใช่
คุมอะแม่งอย่างกับสามก๊กไม่ใช่สามก๊กเขาเรียกอะไรวะแบบ
ใช่
ล้อมคอกสุดๆอะ
ซึ่งอันเนี้ยเราก็มาติดตามกันต่อในซีรีส์ว่าการจบของซีรีส์จะเหมือนกับภาพยนตร์หรือเปล่า แต่จะอยากให้ติดตามว่าซีรีส์มันอาจจะตอนจบอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้ เพราะว่าตอนใกล้จบของภาพยนตร์ตอนใกล้จบนะคะ ก็คือเหมือนลินอะเหมือนสำนึกผิดด้วยอะไรสักอย่างหนึ่งเจนก็จำไม่ได้เหมือนกัน แล้วก็เดินมาหาแบงค์อะไรเงี้ยที่ร้านแล้วแบงค์มันเหมือนแบบว่าได้ตังค์จากการโกงไปแล้วอะเออ ก็เลยแบบว่าไปซื้อเครื่องซักผ้าให้แม่ใหม่อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเหมือนจะชวนลินอะไปโกง เพราะว่ารู้สึกว่าพอโกงแล้วมันก็ได้ตังค์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ลินอะเหมือนแบบว่ามันรู้สึกผิดอะก็เลยรู้สึกผิดหวังในตัวแบงก์ก็เลยเดินออกมาก็เลยไม่ยุ่ง
แล้วมันก็ไม่ผิดกฎหมาย
แต่แบงก์ก็ยังทำธุรกิจนี้ต่อไปโดยการโกงไปเรื่อยๆเออซึ่งเจนก็แค่อยากรู้ว่า อำนาจของเงินนะคะจะเปลี่ยนจากคนดีให้กลายเป็นคนเลวแบบแบงก์ได้หรือเปล่านะคะเราก็จะมาติดตามกันต่อในซีรีส์นั่นเอง
ซึ่งซีรีส์ก็เหมือนจะทำว่ามันก็เหมือนจะเป็นแนวของหนังแหละแล้วก็ทำให้ใหญ่ขึ้นทุกอย่างให้มันตะโกนให้ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยก็น่าติดตามก็อย่าลืมไปดูทางช่องวันวันจันทร์กับวันอังคารซึ่งเริ่มตอนแรกวันที่3สิงหาเนาะใช่ซึ่งเวลา
ใช่ อืม แต่อยากรู้ ใช่ ใช่ อังคาร ใช่ค่ะเวลา
สองทุ่ม 15 นาทีซึ่งคลิปนี้น่าจะลงหลังจากที่คือซีรีส์เริ่มแล้วคลิปนี้เพิ่งลงนะจ๊ะเพราะว่าช้าตัดต่อช้าไม่มีอะไรทุกคนละเอียดโอเคก็จากลากันไปก่อนอ๋อแล้วก็ลืมไปอีกเรื่องนึงก็คือดูทางถ้าใครอยากดูออนไลน์ดูให้ทาง
15 นาที โอเค ถ้าใคร
VTV เท่านั้นก็ไปติดตามดูได้นะคะก็
ใช่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา The Moment ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย